Overdrive Drum Fact 6
สวัสดีครับ ผมปิงพลวัต สิโยพุทธวงศ์นะครับ อายุ 20 ปีครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ชั้นปีที่ 3 คุณพ่อจะชอบจับไปเรียนดนตรีครับตอนเด็กๆไปเรียนกลองกับ guitar แนวดนตรีที่ผมชอบเล่นนะครับ ก็จะเป็นพวกแจ๊สกับลาตินครับ มือกลองในดวงใจของผมครับก็จะเป็นอีริกมอร์ครับกับดานิเอลลิวิส เวลาตีกลองจะชอบเม้มปากครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ตกใจด้วย ไม่คิดว่าจะได้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ แล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ นิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับกลัวเยอะขนาดนั้น รบกวนอ่อนให้ด้วยนะครับผม พยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่จะไม่ให้เสียใจทีหลังนะครับผม ก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราได้นะครับ ที่งาน Overdrive Drum Fact ครั้งที่ 6 รอบรองชนะเลิศนะครับ วันที่ 15 มีนาคม สถานที่ก็คือที่ Triangle Wave Studio นะครับ แล้วก็รอบชิงวันที่ 22 มีนาคมนะครับ ที่ Siam Paragon ครับผม แล้วเจอกันนะครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น Siam Paragon สมาคมศิลปินไทย OVD Present งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทย Overdrive Drum Fact 6 กล้าที่จะฝัน ใจมั่นที่จะทำ แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ ชิงถ้วยและเงินรางวัลรวม 140,000 บาท รุ่น Kid อายุไม่เกิน 8 ปี รุ่น Junior อายุไม่เกิน 13 ปี รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ เชื้อชาติ และการศึกษา สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02-203-0423 หรือ LINE @ovdcoin สนับสนุนโดย Overdrive Drum Fact 6 แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ